ต้องบอกว่าเป็นหนังของเล่นที่ไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เพราะนอกจากหนัง Barbie จะเปิดตัวด้วยรายได้สูงที่สุดประจำปี 2023 ตอนนี้ก็ทำเงินไปแล้วกว่า 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ยังส่งให้ Barbie ขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลของค่ายหนัง Warner Bros. นะคะ ล้มแชมป์เก่าอย่างหนังพ่อมดชื่อดังในภาค Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 เป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยังเตรียมเป็นหนังที่โกยรายได้ทั่วโลกสูงสุดในปีนี้ ล้มแชมป์เก่าอย่าง The Super Mario Bros. อีกด้วยนะคะ ด้านผู้บริหารของ Warner Brothers ก็บอกค่ะว่า ความสำเร็จของหนัง Barbie นั้นแสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนหนังทั่วโลกที่อยากจะร่วมเฉลิมฉลองให้กับ Barbie ซึ่งถือเป็นตัวละครระดับ iconic ที่สร้างความบันเทิงให้กับผู้คนมานานหลายสิบปีค่ะ ส่วนคู่หูอย่างออปเพนไฮเมอร์ของผู้กำกับคนดังคริสโตเฟอร์โนแลนที่เข้าฉายในช่วงเวลาเดียวกัน ก็ทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วกว่า 800 ล้านดอลลาร์ ซึ่งกระแสการดูหนังควบที่เรียกกันว่าบาร์เบนไฮเมอร์ก็มีส่วนสำคัญค่ะในการกระตุ้นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในสหรัฐ แล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่หนังฟอร์มยักษ์ถึง 2 เรื่อง สามารถทำเงินในช่วงเวลาเดียวกันได้สูงขนาดนี้นั่นเองค่ะ